โอเคครับ ครับมุ้ยครับ พูดถึงความพร้อมในการติดทีมชาติในครั้งนี้นะครับ
ครับผม อ่า ความพร้อมครั้งนี้นะครับ ก็ โอเค ก็ดีใจครับที่ตัวเองกลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็ พยายาม ตอนนี้ก็คือแบบเพิ่งเริ่มซ้อมได้ สาม วัน อะไรเงี้ย ก็พยายามปรับตัว แล้วก็ปรับสภาพร่างกายให้ ให้เข้าสู่การแข่งขันที่ เอ่อ ร่างกายที่มันจะพร้อมสำหรับการแข่งขัน
ในแคมป์นี้ครับมีน้องๆหลาย ๆ คนที่มาจากชุดซีเกม
ครับ
มองตรงนี้ว่าไงบ้างครับ
ก็ ก็เป็นเรื่องดีครับ ก็เราก็จะเห็นว่า อ่า มีผู้เล่นหน้าใหม่ ๆ แล้วก็ อ่า ที่ทำผลงานได้ดี แล้วก็ได้ รับโอกาสเข้ามา เอ่อ มีโอกาสในรายชื่อทีม ทีมชาติชุดใหญ่ อะไรเงี้ย ก็ ก็ดีครับ ก็ได้เห็นน้อง ๆ ในการฝึกซ้อม แล้วก็จริง ๆ ก็ได้ดูตอนน้องเล่นซีเกม ก็ สามสี่ คนนี้ก็ มีมาใหม่ก็คือแบบโฟร์แบร์ที่เพิ่งเจอครั้งแรก อะไรเงี้ย ส่วน เอ่อ หนึ่งเอง นายเอง แล้วก็ต้นเองก็เคยเจอแล้ว ก็ ก็หวังว่า ก็อยากช่วยให้น้อง ๆ ปรับตัวกับทีมชาติชุดใหญ่ได้ ได้ดี แล้วก็น้อง ๆ จะได้แบบ เอ่อ โชว์ความสามารถ แล้วก็ศักยภาพของตัวเองที่มีออกมาให้ ให้ได้มากที่สุด
อ่าพี่มุ้ยครับการเจอฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันมันจะช่วยวัดศักยภาพของของทีมชาติไทยในด้านใดบ้างครับพี่เพราะว่าสองทีมนี้น่าจะ ranking ต่ำกว่าเราครับพี่
ครับผม ก็ โอเค ก็อย่างแรกก็คือ ก็เชื่อว่า โอเค ครั้งที่แล้ว อย่างเงี้ย ไต้หวันเราก็อุ่นเครื่องในไทย แล้วเราก็ ทำผลงานได้ไม่ดี เราก็แพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ย ก็ ครั้งนี้ก็ถือว่า ทุก ๆ ครั้งที่เป็นเกมเยือน อะไรเงี้ย ผมว่าเราอาจจะมีปัญหาในการเล่นเกมเยือน อะไรเงี้ย ครั้งนี้ก็โอเค อาจจะ ranking ที่ต่ำกว่า แต่ว่าการออกไปเล่นที่ไม่ใช่ในบ้านเรา อย่างเงี้ย ก็ ก็มีหลายอย่างที่เราต้องเตรียมตัว แล้วก็ปรับตัว แล้วก็พร้อมที่จะ เอ่อ เล่นใน สอง เกม อะไรเงี้ย ก็ถือว่า เอ่อ อ่า ได้ลองผู้เล่นหน้าใหม่ ๆ ด้วย อะไรเงี้ย มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามา แล้วก็โอเค เป็นการเตรียมทีมหา จุดที่เราจะควรจะต้องแก้ไขในการแบบเตรียมไป เอเชียนคัพในต้นปีข้างหน้า
อ่าเกมเยือนที่เป็นปัญหาที่พี่มุ้ยว่ามันคืออะไรแล้วมันมันมันต้องแก้ยังไงพี่
อ่า ก็อาจจะด้วย อ่า หลาย ๆ อย่าง อะไรเงี้ย สภาพอากาศ สภาพสนาม รวมถึงแบบบรรยากาศที่เราต้องไปเจอที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลของเขา อะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องเรียนรู้ แล้วก็ทำให้แบบ ทำให้ได้ดีเหมือนที่เราเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราในบ้านของเรา อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็เป็นจุดที่เรา อยากจะทำให้มันดีขึ้นในการออกไปเยือนในแต่ละเกมครับ